เดี๋ยวเปรี้ยวกลางให้ดู ตัวนี้ เอว สี่สิบห้านะ ลูกค้าสั่งตัดนะ ตัวนี้เปรี้ยวพันนะคะ ผ้าตัวนี้นะมีหลายสีเลยนะคะ มีหลายสีเลย แล้วนิ่มมากๆ เป็นไหมที่นิ่มใส่สบาย ตัวนี้เป็นไหมผสมฝ้ายนะคะ มันเลยทำให้นิ่มใส่สบายนะ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะ มีหลายสีเลย ผ้าตัวนี้นะคะ ดูสีไหมคะให้ดูสีนะ สีนี้เป็นสีชมพูอมม่วงนะ สีต่อไปเป็นฟ้าครามค่ะ ผืนละนะ ผืนละสามร้อยเก้าสิบบาท ตัวนี้มีหน้านางด้วยนะ สามารถตัดหน้านางไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ มีหน้านางด้วย สามารถตัดหน้านางไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ สีครามนะ ตัวนี้เป็นสีครามนะ สีต่อไปนะคะ
สี
เป็นสีเหลืองค่ะ ตัวนี้มีหน้านางนะ สามารถเอาหน้านางมาตัดไว้ได้เลย ไว้ด้านหน้าได้เลยนะ ถ้าหรือว่าใครตัดเป็นหน้านางก็สวยนะ ผ้าตัวนี้นะ นะคะ สวยมากเลยนะคะ ดูค่ะ ตัวนี้ไปเอาหน้านางไว้ด้านหน้านะ สีเหลืองออกเหลืองทองนะ ตัวนี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นสีแดงค่ะ ผืนละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ผืนละสามร้อยเก้าสิบบาท แล้วผ้านิ่มใส่สบายใครที่ขี้ร้อนนะ ใส่ผ้าแล้วขี้ร้อนใช้ตัวนี้ได้เลย สวยมากเห็นไหมคะ สีแดงนะ สวยมากจ้ะ ตัวนี้มีหน้านางเห็นไหม สามารถเอาหน้านางมาเล่นได้เลยนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สั่งกันมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ